ชื่อของผู้ชายคนนี้คือตำนานของพรีเมียร์ลีก นักเตะที่เคยทำสถิติลงเล่นมากที่สุด นักเตะที่มีสถิติเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมากที่สุด ยามอยู่ในสนามราวกับกำลังร่ายมนต์ฟุตบอลอยู่ที่เท้าราวกับมีชีวิต ความเร็วที่ไม่เป็นรอง สมองฉับไว ไอเดียสร้างสรรค์ชาญฉลาด สายเลือดปีศาจแดงสุดเข้มข้น เพราะเล่นแค่ทีมเดียว นี่คือตำนานของไรอันกิ๊กเจ้าของฉายาปีกพ่อมด แต่เขากลับเป็นตำนานที่ไม่อาจมีชื่อบนหอเกียรติยศตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ชีวิตสองด้านของชายผู้เป็นตำนานไรอันกิ๊กถ้าพูดถึงตำนานของ manchester united ไรอันกิ๊กคือชื่อลำดับต้นๆ และเป็นฮีโร่ของแฟนผีหลายคนครับ เขาไม่ใช่แค่นักเตะที่เก่งกาจหรือว่ายอดเยี่ยมเท่านั้น แต่เขายังเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยแห่งความรุ่งโรจน์ช่วงเวลาที่ปีศาจแดงครองอำนาจในพรีเมียร์ลีก ยุคสมัยที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพาทีมพุ่งชนความสำเร็จเป็นตัวแทนของความจงรักภักดี เป็นนักเตะที่เล่นให้กับสโมสรเดียว ในตลอดอาชีพค้าแข้งซึ่งหาได้ยากแล้วในฟุตบอลยุคใหม่ เข้าไปชมคลิปเต็มๆของตัวเทพฟุตบอลได้ที่ช่องตัวเทพฟุตบอล อัพคลิปให้ชมทุกวัน